เวโสปะละเนมิสวัตวัตินางเทวานังสัทธังสุตวาพรามกายิกาเทวาสัทธมโนสาเวโสเอตัมภควตาภาลานสิยังอิสิปตเนมิคทายเยอนุตตรังธรรมจักกังปวัติตังอัปปติวัติยังสมเนนวาพรามเนนวาเทเวนวามาเลนวาพรามุนาวาเกนะทิวาโล นัตถิเมสรนังอัญญังโพธเมสรนังวรังเอเตนะสัญจวัตเทนะโหนตนเตชยมังคลังนัน สรนังอัญญังธัมโมเมสรนังวรังเอเตนะสัญจวัต นะโหนตนเตชยมังคลัง ทิเมสรนังอัญญังสังโฆเมสรนังวลังเอเตนะสัญจวันนะโหนตนเตชยมังคลังยังเกมจิรตนังโลเกวิจติวิวิทังปุตุลตนังโพธาสมังนาติตาสมาโสติภวันตุเต เกมจิรตนังโลเกวิจติวิวิทังปุตุลตนังธรรมาสมังนาติตาสมาโส ภวันตุเตยังเกมจิรตนังโลเกวิจติวิวิทังปุตุลตนังสังฆาสมังนาติตาสมาโสติภวันตุเตสักกัตตวาโพธลตนังโอสตังพุตมังวลังหิทังเทวมโนสานังโพธเตเทนะโสตินานัน
สามตุปาต
สัพเพโลคาโลปัสเมนโตเตสักกัตตวาธรรมลตนังโอสถังโอตมังวลังปริราโหปัสมนังธรรมเตเทนะโสตินานันโตปาทวาสัพเพพยาวุปัสเมนโตเตสักกัตตวาสังฆลตนังโอสถังโอตมังวลังอาหุนายยังปาหุนายยังสังฆเตเทนะโสตินานัน โตปาทวาสัพเพโลคาวุปัสเมนโตเต ยันทนนิเมตังอวมังคลังใจยอน มนาโปสกุณาสัสสะโชบาบาคโหโดยสุปินังอาการตังพุทธานุภาเวนะวิสเมโตยานทนนิเมตังอวมังคลังใจยอนจามนาโปสกุณาสัสสะโชบา พระโหโทสุปินังอาการตังธรรมานุภาเวนะวินาสเมโตยานโทนิมิตัง
อลังใจโย
จามนาโปสกุณาสัสสะโชบาบาคโหโตสุปินังอาการ